อยากลดอายุชะลอวัยแค่งดโปรตีน 1 วันต่อสัปดาห์ก็ช่วยคุณได้โปรตีนฟาสติ้งใครเคยได้ยินบ้างไหมคะ จริงๆ แล้วการทำโปรตีนฟาสติ้งเนี่ยคือการงดการทานโปรตีนชั่วคราว 1 วันต่อสัปดาห์หรือว่าบางคนก็ทำ3วันต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว วิธีการทำโปรตีนฟาสติ้งห้ามทานโปรตีนที่มาจากทั้งเนื้อนมไข่ไม่เกิน 10 กรัมต่อวัน แล้วเน้นอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนผักผลไม้ไขมันดีเป็นหลักห้ามออกกำลังกายหนักแล้วก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆหลายคนทำโปรตีนฟาสติ้งเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นการขจัดเซลล์เสื่อมของร่างกาย หรือว่ากระบวนการ Autophagy นั่นเอง และช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยค่ะ แต่ว่ากระบวนการ Autophagy เกิดขึ้นได้ไม่ใช่แค่จากการทำโปรตีนฟาสติ้งอย่างเดียวนะคะ การออกกำลังกายทานแคลอรี่ deficit ทานอาหารที่มีประโยชน์เน้น whole food ลดเนื้อแดงลง ก็ช่วยในเรื่องของกระบวนการเกิด Autophagy ได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าเจสไม่แนะนำให้ทำโปรตีนฟาสติ้งระยะเวลายาวนานเกินนะคะ เพราะว่าทานโปรตีนน้อยจนเกินไป มันก็ทำให้เราเสี่ยงสูญเสียกล้ามเนื้อ แล้วกล้ามเนื้อคือยาอายุวัฒนะของร่างกายเลยจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าสูตรไหนจะเหมาะกับตัวเองดีนะคะ สามารถแอดไลน์ @befitwith_jess มาปรึกษาเจสได้เลยค่ะ